ประหยัด สะดวก รวดเร็ว เสมอภาค และเที่ยงธรรม ท่านกำลังอยู่ในรายการศาลแรงงานวันนี้
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่เคารพค่ะ COJ Podcast กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรม กับช่วงเวลาของศาลแรงงานกลางวันนี้ยังอยู่กับท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลาง ท่านอาจารย์พงษ์รัตน์เครือกลิ่นอยู่นะคะ ถ้าเผื่อว่าท่านผู้ฟังได้มีโอกาสติดตาม COJ Podcast ของ กองสารนิเทศสำนักงานศาลยุติธรรมมาอย่างต่อเนื่อง ก็จะได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับค่าจ้างนะคะ ตั้งแต่นิยามความหมายของค่าจ้าง ความสำคัญของค่าจ้างที่จะกระจายไปเป็นสิทธิ์อื่นๆอย่างไร รวมทั้งเรื่องของความเป็นมาของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ ซึ่งเราก็ได้เคยพูดคุยกันมานะคะว่า ทางฝ่ายแรงงานเนี่ยก็มีการเรียกร้องในวันแรงงานที่ผ่านมาว่าให้มีการเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจและการดำรงชีพของผู้คนในสังคมไทยทุกวันนี้ค่อนข้างจะขัดสนลำบาก นอกจากว่าเราเพิ่งเผชิญกับวิกฤตของ โควิด-19 มาแล้วนะคะ ปัจจุบันนี้ ถ้าเราไปจ่ายตลาดเราจะเห็นว่าของทุกอย่างเนี่ยขึ้นหมด โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ น้ำมันพืช ซึ่งก็เป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็สำคัญ รวมทั้งน้ำมันรถยนต์เนี่ยนะคะ ที่เราก็เห็นอยู่แล้วว่าตอนนี้ก็เกือบจะ 2 ลิตร 100 บาทแล้ว ท่านอาจารย์พงษ์รัตน์หรือท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลาง ท่านก็ได้พูดไปในคราวที่แล้วนะคะว่าเรื่องของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมีทั้งที่เป็นผลดีแล้วก็ผลเสีย เราจะมาย้ำกันอีกทีค่ะท่านอาจารย์พงษ์รัตน์ค่ะว่าข้อดีที่ท่านอาจารย์เคยพูดไว้ในคราวที่แล้วย้ำกันอีกทีก่อนที่จะไปพูดถึง จุดอ่อนหรือว่าข้อเสียของเรื่องของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำค่ะ
ครับคืออย่างที่เคยกล่าวไปนะครับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันเป็นการช่วยลูกจ้างในการที่เขาจะ ได้รับค่าตอบแทนในระดับหนึ่งซึ่งสามารถดำรงชีวิตได้นะครับถ้าปล่อยให้เป็นกลไกตลาดเนี่ยอำนาจต่อรองของลูกจ้างเนี่ยมันจะน้อยโดยเฉพาะถ้าในตลาดแรงงานอยู่ในมือนายจ้างเนี่ยค่าจ้างมันจะถูกเกินไปไม่สามารถดำรงชีวิตได้ ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยการเพิ่มเนี่ยมันจะเป็นการเพิ่มรายได้ คำว่าเพิ่มรายได้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีผลเป็นการเพิ่มคุณภาพชีวิตทันที เพราะถ้ามีรายได้ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยคุณภาพชีวิตของลูกจ้างก็จะดีขึ้น ก็จะเป็นการลดภาระของรัฐ ในการที่ต้องไปดูแลคนกลุ่มนี้ มิฉะนั้นนะครับรัฐก็จะต้องหาเงินมานะครับ อาจจะต้องจัดคนละครึ่งจัดโน่นนี่นั่นมาเพื่อให้เขาเสริมรายได้เข้าไป แต่ถ้าเขาสามารถทำงานแล้วได้รายได้เลี้ยงดูตนเองเนี่ยรัฐก็สามารถเอาเงินนั้นไปทำอย่างอื่นได้ แล้วเงินที่จ่ายให้แก่ลูกจ้างเนี่ยมันเป็นเงินที่จะไหลเวียนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจโดยตรง นะเพราะลูกจ้างพอได้รับเงินไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนำเงินมาใช้จ่ายนะเศรษฐกิจมันก็จะหมุนเวียน นะครับแล้วก็จะเป็นการทำให้นายจ้างเนี่ยไม่บริหารจัดการโดยยึดแต่ค่าจ้างราคาถูกอย่างเดียว นะฮะเขาก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการจัดการนะครับอาจจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมประสิทธิภาพลดต้นทุนใช้นวัตกรรมต่างๆมานะครับไม่ใช่ติดยึดกับค่าจ้างราคาถูก แล้วค่าจ้างเนี่ยนะครับมันจะมีผล ทำให้ ลูกจ้างเนี่ยเขาเกิดขวัญกำลังใจนะในงานวิจัยนะบอกว่าค่าจ้างเนี่ยมันได้ดีมากกว่าสวัสดิการ เพราะค่าจ้างเวลาเขาได้ค่าจ้างขึ้นมาเนี่ยมันเท่ากับว่าถ้าเขาทำโอเขาก็ได้เงินค่าโอมากขึ้น ถ้าเกิดเขาถูกเลิกจ้างนะฮะเขาก็จะได้ค่าชดเชยมากขึ้น กับการที่ได้สวัสดิการมากขึ้นเนี่ยบางทีเขาไม่ได้ถูกนำมารวมคำนวณ อันนั้นคือข้อดี แต่ว่าในข้อดีก็มีข้อเสียเหมือนกันที่ทางฝ่ายนายจ้างก็เห็นว่าการเพิ่มค่าจ้างเนี่ยมันเท่ากับเป็นการเพิ่มต้นทุนการผลิต นะเห็นเลยฮะตอนนี้ต้นทุนการผลิตทุกด้านเนี่ยมันเพิ่มหมดแล้วถ้าเพิ่มต้นทุนค่าแรงเข้ามาอีกเนี่ย แล้วหลังจากที่เขาเผชิญจากโควิด -19 มากำลังจะเงยหัวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนายจ้างบอกรัฐบาลก็จะมาทุบด้วยค่าจ้างขั้นต่ำลงไปอีกเขาก็แบกรับไม่ไหวอันนี้ก็เป็นผลเสียเหมือนกันของการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำแล้วการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันก็อาจจะมีผลนะครับในแง่ของลดความสามารถในการแข่งขัน เพราะว่าถ้าเราคิดแบบวิธีการเดิมก็คือค่าจ้างถูกเนี่ยคนค่าจ้างแพงคนก็ไม่อยากมาลงทุน นะฮะแล้วมันอาจจะมีผลในแง่ของว่าการเพิ่มค่าจ้าง ขั้นต่ำเนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้เพิ่มอัตราการว่างงานนะครับ เพราะอย่าลืมว่าในสถานประกอบการที่เป็นพวก SME เนี่ยถ้าเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำแม้วันละ5บาท10บาทเนี่ยเขาจะใช้แรงงานเข้มข้นเพราะฉะนั้นไอ้ค่าใช้จ่ายเขาจะเพิ่มคอสเขาจะเพิ่มขึ้นทันที แล้วถ้าไปไม่ไหว นั่นก็หมายความว่าเขาอาจจะปิดกิจการไปเลย แทนที่จะได้ค่าจ้างเนี่ยกลับกลายเป็นไม่ได้เลย แล้วแรงงานที่เป็นแรงงานเปราะบางเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์ผลเสียเยอะแรงงานเปราะบางเช่นอะไรครับเช่นแรงงานพิการ นะฮะคนดีๆยังนะต้องจะรับคนพิการมาเพื่อจะจ่ายค่าจ้างสูงๆเนี่ยฮะโอกาสพวกนี้ก็จะโอกาสเข้าสู่แรงงานก็จะน้อยลงแล้วนะพวกแรงงานหนุ่มสาวแรงงานพาร์ทไทม์ทำงานไม่เต็มเวลาพวกนี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่จะเป็นตัวเลือกท้ายๆนะฮะแล้วก็การเพิ่มอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมีคนก็บอกว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงมือลูกจ้างจริงๆ เพราะลูกจ้างจำนวนหนึ่งเนี่ยอย่างเช่นในสถานประกอบการระดับกลางระดับใหญ่เนี่ยเขาได้ค่าจ้างเนี่ยมากกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่จะเพิ่มขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นการเพิ่มค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันไม่มีกฎหมายกำหนดว่าจะต้องเพิ่มเป็นขั้นบันได หมายว่าคนที่เคยได้เกินหรือเท่ากับค่าจ้างขั้นต่ำที่ปรับใหม่แล้วจะต้องปรับบวกเข้าไปตามอัตราเป็นขั้นบันได
ค่ะ
แต่ค่าครองชีพมันไปแล้ว ดังนั้นถ้าไม่ปรับเขามีชีวิตที่ดีขึ้นดีกว่า ถ้าปรับเขากลับมีชีวิตที่แย่กว่าเพราะว่าเงินนายจ้างก็ไม่ได้ปรับเพิ่มให้เขาแต่ว่าค่าครองชีพ
มันสูงขึ้น
นะสูงขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็คนเขาบอกว่าคนที่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยกลายเป็นแรงงานต่างด้าว เพราะแรงงานต่างด้าวจะเป็นแรงงานไร้ฝีมือและเป็นแรงงานที่ส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณอัตราค่าจ้างขั้นต่ำ เพราะฉะนั้นพอปรับค่าจ้างขั้นต่ำขึ้นมาเนี่ยแรงงานพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์
ความเป็นอยู่ดีขึ้น
ก็จะได้ประโยชน์แต่แรงงานที่เป็นคนไทยเนี่ยมันสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำแล้ว
ค่ะ อืม
ปรับมาค่าจ้างขั้นต่ำมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องปรับค่าจ้างเพิ่มขึ้นไปด้วย อันนี้ในมุมที่บอกว่าเป็นผลที่ไม่ค่อยดีแล้วก็พอปรับค่าจ้างเยอะๆต้นทุนสูงๆเนี่ยไอ้พวกการฝึกอบรม การเทรนนิ่งพนักงานก็จะลดน้อยลงการพัฒนาลูกจ้างจากแรงงานไร้ฝีมือเป็นกึ่งฝีมือและมีฝีมือก็จะลดลง และจะก็อาจจะนำมาซึ่งการแทนที่ด้วยเครื่องจักร นะเพราะอย่าลืมนะครับว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันไปไกล แล้วก็ยิ่งทำมากเท่าไหร่มันยิ่งถูกลงแล้วประหยัดแล้วจุดคุ้มทุนมันจะสั้นเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นเวลาค่าจ้างแพงๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีการนำเครื่องจักรเทคโนโลยีมานะพวกแขนกลหุ่นยนต์พวก robot อาจจะเข้ามามันก็อาจจะมีผลต่อแรงงานไร้ฝีมือเนี่ยที่ไม่สามารถจะหางานได้ นอกจากนี้เนี่ยนะแน่นอนครับสินค้านะและบริการต้องเพิ่มขึ้นแน่ นะฮะแล้วเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมากกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้น นะฮะพอมีข่าวว่าจะปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำก็ขึ้นทีนึงแล้ว นะพอขึ้นจริงก็ขึ้นอีกรอบหนึ่ง เผลอๆไปๆมาๆเนี่ยไอ้เงินค่าจ้างขั้นต่ำที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันน้อยกว่าค่าครองชีพที่เพิ่มขึ้น มันก็เหมือนดูราวกับว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ไม่ปรับเลยดีกว่าไหมเพราะยิ่งปรับก็ยิ่งแย่ลง แล้วถ้าเกิดว่าไปปรับอย่างนี้เนี่ยรัฐเองก็เสียหายเหมือนกันนะครับเพราะว่าเวลาที่ธุรกิจมันไปไม่ค่อยได้กำไรมันน้อยเนี่ยการจัดเก็บภาษีของรัฐก็น้อยลง เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าเวลาพูดถ้าเกิดลูกจ้างพูดหรือนายจ้างพูดเช่นลูกจ้างพูดว่าควรปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพราะเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้ นายจ้างบอกไม่ควรปรับค่าจ้างขั้นต่ำเพราะเหตุผลแบบนี้แบบนี้ ทุกฝ่ายมีเหตุผลด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ เพราะมันไม่มีอะไรที่ได้หมดโดยไม่เสียเลย แต่ถ้าถามความเห็นผมเนี่ยผมเป็นคนกลางเนี่ยนะผมคิดว่าการปรับค่าจ้างขั้นต่ำมาต้องมี แต่ปรับอย่างไรให้เหมาะสม ปรับอย่างไรให้ถ้าในความนะฮะในองค์ความรู้ผมนะการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยควรจะปรับโดยมีแผนการ ไม่ได้ปรับแบบไร้อนาคต คือจะปรับเมื่อไหร่ปรับเท่าไหร่ไม่มี plan ไว้เลย ถามว่าการไม่มี plan แบบนี้มีผลยังไงมีผลต่อการทำธุรกิจแน่นอนครับ เพราะนายจ้างเนี่ยเขาไม่สามารถจะคำนวณต้นทุนด้านแรงงานได้ จะไปรับคำสั่งซื้อมาเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำบางปีมีการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำปีหนึ่ง2 ครั้ง นะเขารับออเดอร์มาแล้วเขาบริหารจัดการยากถ้าจะเพิ่มค่าจ้างเนี่ยควรจะต้องมีการกำหนดระยะเวลาไว้เลย แล้วการปรับเพิ่มค่าจ้างเนี่ยไม่ควรจะปรับเพิ่มน้อยจนเกินไป
ค่ะเอ๊ะอันนี้ไม่ได้อยู่ในบทบาทของคณะกรรมการค่าจ้างที่จะมองไปในระยะยาว
แล้ว ผม
รวมถึงเรื่องของการวางแผนอย่างที่ท่านอาจารย์พูดถึงเหรอคะ
เท่าที่ผมทราบอะการปรับค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยมันเป็นไปตาม อะไรอะแล้วแต่จะพิจารณาไม่ได้มีการกำหนดว่าค่าจ้างยกตัวอย่างนะครับเช่นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยจะต้องปรับทุก3ปี ทุก5ปีหรืออะไรเนี่ยไม่มี แต่ใจผมอะผมมองว่า
ประหนึ่งดูหน้างานเป็นสำคัญนะคะ
ปรับ ใช่ครับ ผมถึงบอกว่าในประวัติศาสตร์เราไปดูได้ครับบางปีนะปรับค่าจ้างขั้นต่ำ2ครั้ง นะอย่างที่ปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ปรับมา2ปี
ค่ะ
เราเห็นอะไรไหมฮะเราเห็นว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่มีแพลนแล้วความไม่ชัดเจนเนี่ยมันทำให้บริหารจัดการธุรกิจยาก แล้วการปรับเนี่ยผมใจผมถ้าปรับเนี่ยปรับที5 บาท10 บาทต้องปรับอย่างน้อยเนี่ยท่วมค่าครองชีพแล้วปรับให้มันมีจำนวนเงินพอเลยอ่ะ ไม่ใช่ปรับบ่อยๆแต่ปรับทีละบาท2 บาท ที่ผมพูดนี่ไม่ใช่ไม่มีนะครับเราเคยขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยวันหนึ่งบวกไปบาทหนึ่ง
ค่ะ
บวกไป2 บาทผมถามว่าบวกวันละบาทนะครับไข่ผมว่ายังไม่ได้เศษ1/4ฟองเลย แต่ค่าครองชีพที่ขึ้นไปผมว่ามันมากกว่านั้นเลย
ค่ะ
คือถ้าขึ้น วันละบาทอย่างเงี้ยผมว่าอย่าขึ้นดีกว่า รอไว้ทำให้มันดู timing ให้มันเหมาะสมแล้วปรับทีหนึ่ง5 บาท10 บาทถ้าสมัยก่อนนะอย่างนั้นน่าจะดีกว่าคือผมคิดว่าค่าจ้างขั้นต่ำต้องปรับแต่ว่ากลไกวิธีการในการปรับอ่ะ
ค่ะ
มันน่าจะต้องเปลี่ยน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ต้องมีความชัดเจน
ค่ะก็โดยความเห็นของท่าน อาจารย์พงษ์รัตน์เนี่ยนะคะไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีทางออกมันยังมีทางออกแต่ทำอย่างไรเนี่ยนะคะถึงจะมีการวางแผนอย่างเป็นระบบแล้วก็ทำให้เกิดความสมดุลให้ได้นะคะที่นายจ้างอยู่ได้ลูกจ้างอยู่ได้ประชาชนโดยส่วนรวมของประเทศนั้นอยู่ได้รัฐบาลก็ไม่ต้องลำบากเพราะถ้าพิจารณาไปแล้วที่อาจารย์พูดถึงข้อดีข้อเสียนะข้อเสียดูเหมือนว่าจะมีมากกว่าโดยเฉพาะในเรื่องคนตกงานเนี่ยก็อาจจะมีมากกว่าด้วยนะคะ เราก็ต้องรอคอยต่อไปว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเขาจะเคาะอย่างไรเคาะที่อัตราที่เท่าไหร่นะคะ อัตราค่าจ้างของมนุษย์เงินเดือนโดยทั่วๆไปเนี่ยนะคะอาจารย์เราก็รอฟังอยู่แต่ก็ยังมีคนที่ประกอบอาชีพที่ใช้ฝีมือโดยเฉพาะ ในเรื่องของค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยเราไม่ค่อยจะคุ้นชินหรือพูดถึงบ่อยๆแต่ว่าตรงนี้มีความสำคัญอย่างไรแล้วเขามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณายังไงคะ
ครับคือ วิธีคิดก็คือว่าเราจะมีการกำหนดอัตราขั้นต่ำของการจ่ายค่าตอบแทนไว้ก่อน
ค่ะ
นะครับสมัยก่อนเนี่ยเราจะมีอัตราค่าจ้างขั้นต่ำอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเราใช้สำหรับแรงงานไร้ฝีมือนะครับพวก unskilled labor ก็คือแรงงานที่ไม่มีทักษะฝีมือไม่มีประสบการณ์เลยเนี่ย ใน1วันของการทำงานเนี่ยเขาควรจะได้ค่าจ้างขั้นต่ำสักเท่าไหร่สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้อันนี้คือแนวคิดของอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่เราพูดไป คราวนี้มันยังมีอัตราขั้นต่ำอีกอัตราหนึ่งเขาเรียกค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน อันนี้เป็นอัตราค่าจ้างขั้นต่ำสำหรับแรงงานกึ่งฝีมือและมีฝีมือ นะถ้าขั้นต่ำเนี่ยคือไร้ฝีมือ นะแต่ถ้าค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานเนี่ยเป็นพวก semi skill ก็คือกึ่งฝีมือหรือ skilled labor ก็คือมีฝีมือ แล้วถามว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงอะว่าลูกจ้างมีฝีมือหรือไม่มีฝีมือ หน่วยงานของรัฐเนี่ยฮะกระทรวงแรงงานโดยกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยเขาก็จะแบ่งนะตามสาขาอาชีพแล้วก็แบ่งเป็น3ระดับ ลูกจ้างที่ทำงานและมีประสบการณ์ก็สามารถไปสอบวัดระดับได้ ยกตัวอย่างนะครับเช่นว่าเป็นช่างเชื่อมโลหะเนี่ยครับ ถ้ามาทำงานวันแรกเชื่อมไม่เป็นเลยไม่มีฝีมืออะไรเลยอันนี้ได้ค่าจ้างขั้นต่ำแต่ถ้าเชื่อมโลหะเนี่ยมีความชำนิชำนาญขึ้นในระดับหนึ่งเนี่ยก็ไปสอบระดับหนึ่ง เขาก็จะมีอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานระดับหนึ่งซึ่งสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำถ้าทำงานต่อไปทำงานนานๆอาจจะเป็นหัวหน้างานแล้วอาจจะมีความทักษะในการเชี่ยวชาญมากขึ้นก็ไปสอบระดับ2แล้วก็ระดับ3ซึ่งระดับ3เนี่ยก็จะสูงกว่าค่าจ้างขั้นต่ำมากนะครับเป็นแรงงานมีฝีมือ ยกตัวอย่างเช่นวันหนึ่งอาจจะ600-700 บาทในสาขาที่ค่อนข้างขาดแคลน ผมเห็นว่าอย่างเนี้ยเดินมาถูกทาง
ค่ะ
คือรัฐเนี่ยต้องพยายามทำให้แรงงานไร้ฝีมือน้อย แล้วพัฒนาเขาเป็นแรงงานกึ่งฝีมือและมีฝีมือ เพราะอะไรฮะเพราะเขาก็จะได้มีรายได้เพิ่มขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วมันจะเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของนายจ้าง นะที่เมื่อวานนี้ไหมครับผมฟังข่าวคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ3กลุ่มอาชีพนะ16สาขา ก็คืออันเนี้ย บางคนไม่เข้าใจไปเข้าใจว่าเรื่องค่าจ้างขั้นต่ำจริงๆเป็นค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงานที่เขาจะปรับอยู่แล้วเขาก็จะพัฒนาว่าจะมีกลุ่มอาชีพอะไรบ้าง แล้วก็มีสาขาอะไรบ้างนะครับผมว่าเดี๋ยวนี้มี90หรือ100สาขาอาชีพแล้วมั้งครับที่จะซอยไป นะไปสามารถไปเข้าไปในเว็บไซต์กระทรวงแรงงานแล้วไปดูได้ครับ อันนี้จะเป็นพวกสำหรับที่กึ่งฝีมือและมีฝีมือ จะกึ่งฝีมือหรือไม่มีฝีมือหรือไม่ต้องไปทดสอบตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน พอไปทดสอบได้เนี่ยเขาจะออกใบประกาศนียบัตรให้ แล้วนายจ้างเนี่ยจะต้องจ่ายค่าจ้างเนี่ยไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน
ตามระดับที่เขาได้รับ
ใช่ครับ
ถ้าสูงสุดคือระดับ3
ใช่ครับ
ค่ะ นั่นหมายถึงว่าจะต้องไปผ่านการอบรมในแต่ละระดับแล้วมีประกาศนียบัตรรับรอง
มีการสอบฮะ ครับมีการสอบวัดผล
นะคะ มีการสอบวัดผลด้วย เพราะนั้นตรงนี้ก็มาจากการที่ทำงานอาจจะทำงานจากการไร้ฝีมือ แต่ประสบการณ์ของการทำงานฝึกไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปสอบวัดระดับ ก็จะกลายเป็นคนที่มีฝีมือแรงงานในระดับสูงสุดได้อันนี้
ครับ
บางทีก็อยู่ที่สถานประกอบการเหมือนกันนะคะอาจารย์คะที่ว่าเขาจะให้ความสนใจเอาใจใส่ที่จะเพิ่มระดับฝีมือของลูกจ้างเขาแค่ไหนเพียงใดด้วย
ครับ ครับคือถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยสมมติว่าค่าจ้างขั้นต่ำ พอเวลาเขา ทำงานได้มาเยอะๆได้นานๆแล้วมีค่าจ้าง500-600 บาทแล้วพอตกงานปุ๊บเนี่ยก็จะไปใช้อัตราค่าจ้างขั้นต่ำแต่ถ้าตอนเนี้ยถ้าเขาไปสามารถจะไปสอบได้นะครับในระดับ1ระดับ2ระดับ3เนี่ยพอเขาตกงานไปเนี่ย
ค่ะ
พอเวลาที่เขาจะไปทำงานใหม่เนี่ยเขาจะไม่ใช้ค่าจ้างแบบไร้ฝีมือเป็นค่าจ้างขั้นต่ำแล้วเขาจะใช้ค่าจ้างตามมาตรฐานฝีมือแรงงาน
ค่ะ ถ้ามีฝีมืออยู่แล้วนะคะอาจารย์แต่ว่าไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ผ่านประสบการณ์เนี่ยสามารถที่จะไปสอบระดับได้ไหมคะ เพื่อที่จะขอใบต้องมีเงื่อนไขใช่ไหมคะ
เขาจะมีเงื่อนไข เขามีเงื่อนไขเขาจะในแต่ละสาขาอาชีพเนี่ยเขาจะเอาพวกที่มีความรู้อะครับทางสาขานั้นๆน่ะมาวางเกณฑ์ ว่าคนที่จะสอบระดับหนึ่งเนี่ยต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้าง นะฮะแล้วสอบอะไรยังไงบ้างถึงจะได้ประกาศนียบัตรในแง่ของระดับหนึ่งระดับสองระดับสามอะครับ
อันนี้เราก็ต้องไปดูเงื่อนไขคุณสมบัตินะคะที่ว่าทำอย่างไรคนที่มีฝีมือแม้ว่าในระดับการศึกษาอาจจะไม่มากนักนะคะแต่ว่ามีคุณสมบัติครบถ้วนเนี่ยเขาก็จะได้ความเป็นมืออาชีพจากการที่มีใบประกาศนียบัตรรับรองจากทางหน่วยงานราชการนะคะ
อ่า ครับ
ค่าจ้างนี่ ถ้าว่าไปแล้วนะคะสำหรับคนที่อยู่ในแวดวงของแรงงานโดยเฉพาะคนที่เป็นลูกจ้างนี่ต้องถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งทีนี้เรื่องของค่าจ้างที่เวลานายจ้างจ่ายให้ค่ะอาจารย์บางทีมันก็มีเรื่องของการที่นายจ้างเนี่ยเขาจะหักเป็นค่าเครื่องแบบบ้างหักเป็นค่าประกันความเสียหายบ้าง ต่างๆเหล่านี้มีกฎหมายวางกำหนดกฎเกณฑ์อะไรยังไงบ้างไหมคะเพราะว่าลูกจ้างคงไม่อยากให้นายจ้างหัก
ครับ ครับ
อยากได้ 100% เต็มๆอะค่ะ
ครับคือเรื่องของค่าจ้างเนี่ยนอกจากว่ามีการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำไว้แล้วนะครับเราก็ยังมีการคุ้มครองเรื่องการหลักเกณฑ์เงื่อนไขการจ่ายค่าจ้างผมยกตัวอย่างเช่นค่าจ้างเนี่ยต้องจ่ายโดยไม่เลือกปฏิบัติ ชายหญิงเนี่ยต้องจ่ายค่าจ้างเท่ากัน ลูกจ้างที่เป็นแรงงานในประเทศไทยกับแรงงานต่างด้าวก็จะได้รับค่าจ้างไม่ต่ำกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำหลักคิดเนี่ยเขาเรียกว่าหลัก non discrimination คือห้ามเลือกปฏิบัติ ซึ่งอันนี้เราทำได้ดีนะครับเราทำมาตรฐานตามมาตรฐานแรงงานสากลตามอนุสัญญาขององค์การแรงงานระหว่างประเทศฉบับที่100เรื่อง ค่าจ้างที่เท่าเทียมกันเป็นคอนเวนชั่นปี 1951 แล้วประเทศไทยก็ได้รับการยกย่องว่าอย่างเงี้ยเราสากลแล้วชายหญิงเนี่ยเราไม่มาเลือกปฏิบัติว่าชายได้มากกว่าหญิงนะฮะหรือว่าการประจ่ายเนี่ยคนงานไทยได้ค่าจ้างขั้นต่ำแต่คนงานที่เป็นคนต่างด้าวไม่ได้ค่าจ้างขั้นต่ำเนี่ยเราไม่มีเรา จะคุ้มครองเท่ากัน หรือในเรื่องของการจ่ายเนี่ยต้องจ่ายอย่างน้อยเดือนละครั้ง เห็นไหมฮะจะไม่จ่าย3เดือนครั้ง6เดือนครั้งไม่ได้จ่ายต้องจ่ายณสถานที่ทำงานนะทำงานที่ไหนจ่ายที่นั่น ไม่ใช่ว่าทำงานโรงงานอยู่ลพบุรีสิ้นเดือนให้ไปรับเงินเดือนที่กรุงเทพสำนักงานใหญ่อย่างเนี้ยไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
หรือข้อห้ามในเรื่องของการหักค่าจ้าง
เราคุยกันต่อคราวหน้าอาจารย์
เพราะค่าจ้างเนี่ย ครับ
นะคะ จะเห็นได้ว่ารู้สึกเท่าที่อาจารย์พูดมาเนี่ยเมื่อสมัยก่อนนี่อำนาจของนายจ้างค่อนข้างจะมากมายนะคะ แล้วก็จะเป็นคนกำหนดเอาเองทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นการที่มีกฎหมายออกมาวางกำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้นี่ก็เพื่อสร้างความสมดุลสร้างความยุติธรรม เราทั้งสองฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนายจ้างหรือลูกจ้าง ศาลแรงงานกลางวันนี้นะคะ ก็โชคดีค่ะที่เราได้มีโอกาสสนทนากับท่านอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลาง ท่านอาจารย์พงษ์รัตน์เครือกลิ่นผ่าน COG Podcast ของกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ของสำนักงานศาลยุติธรรม ซึ่งเรายังมีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยกันต่อไปในคราวหน้านะคะ วันนี้ ท่านอธิบดีพงษ์รัตน์เครือกลิ่น แล้วก็ศาลแรงงานกลางวันนี้ก็ต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ท่านสามารถรับฟัง COJ Podcast ทางสื่อออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น YouTube COJ Channel Apple Podcast SoundCloud Spotify และเว็บไซต์กองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์ แล้วมุมมองโลกกฎหมายของคุณจะเปลี่ยนไป